แต่เป็นภาษาอีสานนะใครแก่ได้ก็แก่เอาท่านบอกว่าวันหนึ่งท่านไปเที่ยวทุดงอยู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิท่านก็นั่งฉันข้าวอยู่เพรนั่งฉันข้าวอยู่งูเขียวตัวหนึ่งตัวเล็เกๆแต่ตัวยาวขนาดแค่แกนก็ไต่ขึ้นไปตามลำไม่ไม่ลวกอยู่บนภูเขาไต่ไปเสร็จแล้วก็ไต่ขึ้นไต่ลง ท่านบอกว่าท่านก็ได้หันมาถามญาติโยมผู้หญิงที่ไปเสบานท่านบอกว่าไม่ออกพอกงูตัวเี้มันมาเทศเหนี่ยฟังนี่หูพวกเจ้าได้ยินบอกกันว่าย่อมก็ได้บอกว่าหลวงปู่หูขน,หน่อยนี่มันมามเป็นหูแก้วตาทิพนว่ามันบาได้ยินสรรันปัญญาว่าเดี๋ยวสิเทศเหนี่ยฟัง่งบันบางมันมาเทศทรมาให้ย่าปู่ฟัง่งยู่งนี่ะ <c oughs> มาเล่อภัยอยากหนีโรคหวงทุกไงในกองไฟอย่าไปตามตันหาโมกรรมมาคุณหามาทำบิปัจจนาเห็นหูหาทางสิลโศกเห็บเร็วเลยวยาดพีนมม่น้องมั่นศีรษะคำทังให้เจ้าว่างค้นหาอุป,ปมาให้เจ้านายเข้าของหลายหมากหล่นตนหมอยระมิงไป บอเห็นเดาไปใดตายไปกระเสียเปล่าฟงโมเจ้าคิดบึงให้มั่นครับให้ไปจักในใจให้ห้ำห้อนดูบางให้พาทั้งเสไหนาหาทัางให้ผนโศกสมบัติในโลกนี้ให้ว่างถิ่มป่วยสามมันเป็นไฟแสงกาเผาอุ่าให้ไหวยวอดตลอดมดทุกสัน้นขุนขาไปพ้นมันบ่เหลือ,อยังข้าง,างกะสัตลาดจำใต เม่นไผ่ไผกับวมีเหลือหลอดังเดียวกันนั่นดูคนใดใจ,จตำทําปนปีพ่อละพี่เดียวชามยามมินทันเม่ละคุณเดียวลายกลายเป็นม่านสร้างสุสารขมนรกมกตนดินผู้ใดจำใดจำเองมีปัญญาจำมองอ,อันนี้ปัญญาจำกด็ดีเป็นคําสอน เอ่ยคนมาปฏิบัติธรรมบันมา,าตัวนี้หลวงปู่พางบรรให้สติอยู่ทุกวันทุกวันไปเอิดคนมาปฏิบัติธรรมเจกาหาที่เปรียบบดสํสำดับคนที่เอาในมืองดานิดแต่ว่าก้าทำให้ต่อเนื่องต้องสู้อดทนอันมาอดทนบดไดเนี่ย ทำคำสั่งสอนพ่อแม่คูบา